เจ็ดโด180เจ็ดเท่ ว่าแล้วเจอของแท้เขาแล้วกู น่าจะไม่ต่ำกว่า170อ่ะ2คันข้างหน้าเนี่ย Xmax นะครับ เฮ้ยเฮ้ย หาเลยครับ โอ้ยปล่อยก่อนเลย109โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยฮะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กล้องเบี้ยวเปล่าวะ วันนี้เราจะไป ขับรถเล่นที่หนองคายนะครับเรามากับกลุ่ม Xmax นะครับผมเป็นเปรียบเสมือนเป็นแขกรับเชิญนะครับ มี R3 ผมกับตู้โยนะครับมาโอ้โหเอสพันก็มา พอดีมันมีรถ Xmax ที่ว่าทำเครื่องทำอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็เลยแบบอยากลองกับ R3 นะครับโอ้โหเอ็ดผับเกิน เขาอยากลองวัดกับ R3 เดิมๆของผมกับพี่โยนะครับเพราะว่าเขาจับ GPS ได้ประมาณ180 GPS เลยนะครับแต่ว่า R3 มันไม่ถึง เขาน่าจะกินได้ตอนปลายนะครับ
ตัวแรงไม่มานะ
อ้าวถ้างั้น
แต่พอมีคันแรงอยู่คันสองคันเนี่ยแต่แรงไม่สู้พวกอยู่หรอก
เหรอ
ลองวัดเลยดู
คันแรงไม่มาครับผมจบคันที่ได้180 GPS นะ แต่ว่าก็มีคันที่ หมกมาอยู่ อ๋อเซโย ไม่รู้ว่าเขาจะพาดันโหดมานะกูเมคแม็กเราเนี่ย เราเป็นแขกรับเชิญด้วย ไปเซโย โอ้ตามเขาไม่ทันแล้วเนี่ย ห้องใจเปล่า ห้องใจจะวัดไหม โอ้แต่รถเยอะว่ะถ้าจะดันกันดันยากอ่ะดันไม่ได้หรอก โหข้างหน้าวิ่งประมาณ150อ่ะ อ้าวเสียโยกับเสียแม็กไปไหนแล้ววะ เอาเปล่าเสีย โอ้พวกพี่ก็โหดเกิน Xmax อุดรโอ้ยไง เยดโด เยดโด180เยดเท่ ว่าแล้วเจอของแท้เขาแล้วกู น่าจะไม่ต่ำกว่า170อ่ะ2 คันข้างหน้าเนี่ย Xmax นะครับ หรือว่าไมค์ผมอ่อนกว่าเดิมมะพอดีไปไล่สเตอร์มาใหม่ อยากรู้นะครับว่าผมไมค์ผมอ่อนหรือมันแข็งกว่ายังไงแล้วว่าผมไปไล่สเตอร์ใหม่นะ ก็มันมีเพี้ยนแหละไม่แข็งก็อ่อนแหละอะเอาง่ายๆ หรือไม่ก็อาจจะเท่าเดิมยังไงก็ไม่รู้ โอ้ยโอ้ย เอาเลยครับ โอ้ ถอยก่อนเลย เอาเดี๋ยว เอาไม่ก่อน120สิครับ112แล้วอะไรวะ109 110 113 110วันกว่า2ครับ109 พันกว่าประมาณ2อันนี้เรามาถ่ายรูปนะครับขี่รถถ่ายรูป โอ้แต่ถ้ามันมีคันแรงๆมาเว้ยถ้ามีคันแรงๆมาเนี่ยเขาแบบมันมีในกลุ่ม Xmax นี่แหละ เขาบอกว่าเขาอยากลองกับ R3 เดิมๆนะครับ R3 หมายถึงเครื่องเดิมที่ไม่ได้ทำอะไรนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้มาครับวันนี้ เขาอยากรู้ว่าเขาทำมาเนี่ยมันกิน R3 เดิมๆได้เปล่าเนี่ยประมาณนี้ครับ แต่เป็นรอบปลายนะไม่ใช่ออกตัวแข่งกันแต่จะเป็นเอารอบปลาย โอ้แต่ว่ามันเขาจับ GPS ได้180อ่ะผมว่ายังไงก็เอาชนะยากอ่ะผมเอาชนะยาก ดีไม่ดีอาจจะแพ้ ต้องเอาเสียโยมาด้วยนะครับให้เสียโยไปดูท้าย อ้าวสวัสดีครับ R15 เราถึงแล้วนะครับ สวัสดีชาวขอนแก่นเอ้ยไม่ใช่ สวัสดีชาวหนองคายทุกคนด้วยนะครับ จอดไหนพี่ เรามีที่จอดไหม เราจะไปจอดไหนกัน เขานี่เหรอ เชโดเมียเขา พี่ครับเดี๋ยว เราไปเจอกันตอนขากลับนะครับทุกคนบ๊ายบาย พูดอะไรไม่ถูกเลยเว้ย แหมเขาเกิน